อันนี้คือดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้มันหล่นเต็มเลย มีสีม่วงด้วย วันนี้นะคะทุกคนแตงโมจะพามาดูหมู หมูนะคะ หมูหมูหมู โอ้โอ้ เราจะเข้าไปนะคะ กำลังจะหาวิธีเข้านะคะ ดู ไปออกไปลูก ออกไปก่อน เอ้ย เข้าไม่ได้ ออกไป มันจะออก มันจะออก ออกไป ออกไป เออเออเออออกไป มันจะออก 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 ช่วยด้วย เฮ้ย เหนื่อย เข้าไม่ได้ ไปก่อน ไปก่อน ออกไปก่อน เดี๋ยวไป ทุกคนเข้ามาได้แล้ว เจ้าหมูเจ้าหมู เหนื่อยแล้วนะ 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 นี่แม่มาแล้ว แม่มา แม่มาแล้ว นี่ฝั่งนี้ก็จะมีอีกแก๊งหนึ่งเดี๋ยวพามาดู ตรงนี้ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลจะฟังคนนะ อันนี้อีกขาวขาวขาว มุ่นมุ่นมุ่น โอ้โหเจ็บมากมันกัดด้วยเนี่ย ป่ะกลับก่อนนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย กลับนะกลับนะ ไอ้อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด ดูแม่เขาแม่ แม่จ้า เฮ้ยไม่ได้เห็นคนถ่ายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นหน้าเลยไม่เห็นหน้าเลยอ้อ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 เจ็บไปละไปละค่ะ คือแบบได้แผลเลยโอ้ นี่อีกเต็มหมดเลย ได้แผล ดูดิโอ้ อันนี้แบบรุนแรงมากเลย บ๊ายบายไปละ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  บายบายบาย